สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาในเกม Werewolf เฮ้ยยังไม่เริ่มเลย
หมาหอนแหละ
ไปดูกติกากันเลยค่ะ
กติกายกออฟฟิศพิชิต werewolf เกมนี้จะแบ่งเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายชาวบ้านกับฝ่ายหมาป่า ซึ่งในหมู่บ้านของพวกเรายกออฟฟิศตอนนี้ มีหมาป่าที่คอยจ้องกำจัดผู้เล่นคนอื่นในตอนกลางคืนหนึ่งตัว บอดี้การ์ดต้องคอยปกป้องชาวบ้านในตอนกลางคืน แต่สามารถปกป้องได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้น โดยห้ามปกป้องซ้ำคนเดิม2คืนติดกัน เทพยากร ต้องใช้ยานเพื่อตรวจสอบคนในหมู่บ้านคืนละหนึ่งคน ว่าเป็นคนดีหรือว่าไม่ดี ลูกครึ่งมนุษย์หมาป่า จะอยู่ฝ่ายชาวบ้าน แต่เทพยากรจะเห็นว่าเป็นคนไม่ดี ผู้ต้องสาปเป็นชาวบ้านที่แสนจะธรรมดา แต่หากโดนสังหารโดยหมาป่า ผู้ต้องสาปจะไม่ตาย แต่จะกลายเป็นหมาป่าในทันที และชาวบ้านธรรมดา ที่ต้องคอยจับพิรุธให้ได้ว่า ใครคือหมาป่า ฝ่ายชาวบ้านต้องช่วยกันตามล่าหาหมาป่า และกำจัดหมาป่าให้หมดให้ได้ในช่วงกลางวัน ด้วยการโหวตคนที่น่าสงสัยที่สุด เพราะฉะนั้นล็อกประตูบ้านให้ดี เตรียมเสียมให้พร้อม เพราะหมาป่าลับคมเขี้ยวพร้อมที่จะขย้ำคุณได้ทุกเมื่อ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ทุกๆท่านนะครับทำการจับตัวละครนะครับ
อ่ะหลับตาวะเนี่ย
โดยเริ่มจากคนแรกนะครับ โดยทุกคนจะหลับตากันอยู่นะ โดยเริ่มจากคนแรก
นึกว่าไม่ได้
เดี๋ยวให้โบ๊ททำการจับขึ้นมาครับ
หมาป่า
จับเสร็จแล้วอย่าเพิ่งดูนะครับ
สัวสัว
โอเค โบ๊ทจับเสร็จแล้ว ต่อมาพี่บอสทำการจับครับ โอเค ทีนี้ให้ทุกคนลืมตาเพื่อดูบทบาทของตัวเองครับว่าตัวเองได้อะไร โอเค ในเมื่อตอนนี้ทุกคนดูบทบาทของตัวเองแล้วก็ทราบกันแล้วนะ เดี๋ยวให้ทุกคนทำการหลับตา เดี๋ยวกรรมการจะทำการขานชื่อบทบาททีละคนนะครับ ว่าใครได้บทบาทอะไรก็ทำการลืมตา โอเค โดยเริ่มจากบทบาทแรก ลูกครึ่งลืมตาครับ
โบ๊ท
โอเค ลูกครึ่งหลับตา ผู้ต้องสาปลืมตาครับ
โบ๊ทลืมตาดิ
ใครคือผู้ต้องสาป โอเค ผู้ต้องสาปหลับตา
เอ้ยอย่าดิ
<laughs> ต่อมาบอดี้การ์ดลืมตา
คนเดิมหรือปะ
อ่ะลืมตาใหม่สิบอดี้การ์ดโอเค
ใช่เหรอ
อุ้ยตามันเล็กใช่ปะมันเลยมองไม่เห็นไอ้โบ๊ท
เออ
ตามันตีบนี่เอง
ชัวร์
บอดี้หลับตาก่อนนะหมาป่าลืมตา
บอดี้บอ
โอ๊ยป้าน
เออเปิ้ล
โอเค
น่าเบื่อว่ะ
เปิ้ลลืมตาดิ
เลิกเล่นละครสิ
หมาป่าหลับตานะชาวบ้านลืมตา
อุ้ยชาวบ้านตัวเล็ก
ใครคือชาวบ้านโอเค ชาวบ้าน
เอ้ย เป็นอะไร
ชาวบ้านหลับตานะและสุดท้ายเทพพยากรณ์ลืมตา โอเคโอเคครับตอนนี้กรรมการรู้ตำแหน่งของทุกคนแล้วโดยเราจะเริ่มเข้าสู่ในช่วงเช้าเพื่อหาว่าใครเป็นหมาป่าในวันแรกนะครับ โดยช่วงเช้ากรรมการจะมีเวลาให้60นาทีในการหาว่า
โห
เฮ้ย60 นาที
เอ้ย
ไม่ได้กลับบ้าน
ไอ้เหี้ยเอาใหม่เอาใหม่ โดยช่วงเช้าวันแรกเอ้ย โดยช่วงเช้ากรรมการจะมีเวลาให้60วินาทีเพื่อหาว่าใครเป็นหมาป่านะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเข้าสู่ช่วงเช้าได้
ได้กินอีกแล้ว
ได้กินอาหารหมา
จมูกดีเหลือเกินเอ้ยแสดงว่าคนที่จมูกดีอ่ะ ก็ต้องดิ
ก็ต้องจมูกยาว
ใช่ไหม เออก็ต้องยาวออกมาอย่างนี้ดิ
งั้นไม่ใช่แล้วแหละถ้าจมูกยาว
ใช่ไหม
ตอนนี้เหลือ30วิสุดท้าย
ดูจากสีหน้าแล้ว
ทำไมโบ๊ทไม่ค่อยพูดเลยคะ
ทำไมตอนขานชื่อเรียกชื่อหมาป่าทำไมเอิญต้องทำเสียงเล็ก
สูตรเนี่ย
เออ
เฮ้ยมีพิรุธแล้วมีพิรุธแล้
เอาอีกแล้วเหรอ
ว เอาอีกแล
ตรวจดิ้
ว
ตรวจดิเทพยากร
ตัวจริง
เหลืออีก10วิสุดท้ายจะ
ตัวจริง
เบสระวังเห็บกระโดดใส่นะ
เปิดโหวต
สรุปเราจะไม่โหวตกันใช่ไหมวันนี้
วันเนี้ย ใช่แต่ว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนฉันจะออกไป
ปล่อยปล่อยไป
ๆโอเคงั้นวันนี้ก็
ออกไปฆ่าคน
เอาไปไหน
โอเค
ออกไปไหน
หมดเวลาแล้วทุกคนเปิดโหวตครับ
มีพิรุธสุด
ต้องการโหวตใครในเช้านี้
ไม่โหวต
ๆข้ามก่อน
ยังค่ะ
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้จะออกไปดู
ออกไปดูหมาป่าเอ้ย
ใช่
ออกไปแล้ว
จะออกไปดูหมาป่า
อ๋อ
เออ
ดู
โอเค
จะออกไป
ยังไง
โอเคทุกคนหลับตานะครับเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนบทบาทแรกนะครับบอดี้การ์ดลืมตาครับ
กลางคืน
ในคืนแรกนี้ต้องการที่จะปกป้องใครครับ โอเค
เอออย่ามายุ่งเก๊กนะ
เงียบเชียร์
ครับ บอดี้การ์ดหลับตาครับต่อมา
ให้มันแม่นหนึ่ง
หมาป่าลืมตาครับต้องการที่จะสังหารใครในคืนแรกครับ
แหม เนียนเลยนะ
อย่าเปิ้ลอย่า
อย่าเพิ่งฆ่านะ
โอ้ยชัดเจนแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
ให้มันได้เล่น
โอเคครับ
หมาป่าเอาขาฟาดหน้ากู
ใครวะ
ขาหน้าหรือขาหลัง
โอเคหมาป่าหลับตานะต่อมาเทพยากรลืมตาครับต้องการที่จะตรวจสอบใครในคืนนี้
ขาหน้า ดูดิ
ไม่ต้องตรวจสอบ
เออดูดิ
ดูให้หน่อย
ฉัน
เออดู
ดูให้หน่อย
ดูกันเลย
ดิ
เออเสียเวลาเอิญ
โอเคครับเทพยากรหลับตาครับโอเคครับตอนนี้
ไม่ก็
เช้าแล้ว เช้านี้มี
โดนฟาด
คนตายครับ
โดน
โอ้ย
อุ้ย
แม่นจังวะ
คนที่ตายก็คือ น้องเอิญ
โอ้โห
น้องเอิญเปิดเผยตัวตนครับ
ชูให้กล้องดู
แนนเทนออกไปหาไบค์
โอเคครับเพราะฉะนั้นช่วงเช้านี้จับเวลา60วินาทีนะครับเริ่มหาว่าใครเป็นหมาป่า60 วิจับเวลาเริ่มได้
ใครมันจะฆ่าเอิญได้
ใครมีข้อมูลอ่ะแชร์ดิ
พี่คงคิดว่าพี่เอิญเดินข้ามเพราะว่าพี่เอิญบอกว่าจะออกไปดูหรือเปล่า
อืม
แบบหมาป่าคงคิดว่าพี่เอิญเป็นเสียหรือเปล่า
ใช่แล้วพี่ก็คิดว่าคนที่มีหลักการนะมักจะเป็นหมาป่า
พี่บอสพี่คนแรกเลยที่ถามว่ามันจะออกไปไหนอ่ะ
ก็พี่อยากรู้มันจะออกไปไหน
พี่สงสัยมันแสดงว่าพี่ฆ่ามันเมื่อคืนเนี้ย
ก็ปกติคนที่ออกอะต้องเป็นพี่
คือทำไมอ่ะ
พี่เป็นไอ้นี่ตำรวจ
ทำไมตอนนี้
เหลือเวลาอีก20วิสุดท้าย
บอสมันนิ่งจังวะ
ปกติกลางคืนพี่จะออกไปตั้งด่านไง
ไม่
เป็นอะไร
อีก10วิสุดท้าย
ต่อเวลา
ต่อทำไม
ต่อเวลาค่ะขอต่อเวลาค่ะ
กรรมการจะให้อีก30วิ เริ่ม
โอเคพี่บอสอ้าปาก
กระปุกเลยเหรอ ไม่มี
ขนลุกว่ะ
มีผมเห็นลิ้นไก่
มันจะไปอ้าปากทำไมวะ
ปกติหน้าที่ออกกลางคืนน่ะหน้าที่ที่ทุกคนคิดว่าเป็นเอิญทำอ่ะมันคือหน้าที่พี่ปกติพี่ต้องออกไปตั้งด่านเพื่อจับโจร
แล้วถ้าเป็นใคร
ฉันเป็นใครก็ได้ที่เป็นคนดี
ราคาเป็นเซีย
เออข้าไม่มี
เหลือเวลาอีก 10วิสุดท้าย
ขอข้อมูล
ขอข้อมูลหน่อยดิขอข้อมูลหน่อยเร็วๆ
เออ
แสดงว่าพวกเธอ
ใครดีไม่ดีอ่ะ
ก็ไอคนที่ดูมันตายไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ชาวบ้า
ไม่คือชาวบ้าน
น
ตาย
หมดเวลาถึงเวลาเปิดโหวตแล้วว่าใครเป็นหมาป่าครับเริ่มเปิดโหวตครับ
อุ้ย
โอเคสรุปก็คือยังไม่มีคนต้องการโหวตใครเป็นหมาป่าหมด section ช่วงเช้าเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนทุกคนหลับตาครับ
ไม่มีเที่ยงเหรอ
ไม่มี บทบาทแรกนะ บอดี้การ์ดลืมตาต้องการที่จะปกป้องใครในคืนนี้ครับ
ตัวมันทำไมนี่
จะดูว่าใครยุกยิก
ปกป้องพี่จี
โอเค
มีพิรุธ
ปกป้องพี่
ต่อมาหมาป่าลืมตาครับต้องการที่จะสังหารใครในคืนนี้ครับ
คนลุกว่ะสองคนเนี้ย คนลุกสองคนเนี้ย
เป็นไรเงี้ยปวดขี้
โอเคหมาป่าหลับตานะครับต่อมาเทพยากรลืมตาครับต้องการที่จะตรวจสอบใคร
ตอบเยอะจ้า
โอเคครับถ้างั้นเข้าสู่ช่วงเช้าครับทุกคนลืมตาได้
อะไร
มีคนตุย
โอเคครับ ในช่วงเช้านี้
มีคนตุย
มีคนตุยคนตุยคือ
พี่บอส
พี่บอส
เฮ้ยรู้ได้ไง
ขอให้บริการปกป้องกูกูตัวเปลี่ยนเกม
เธอเป็นใคร
พี่บอสเฉลยตัวต้น
เขาบอกตอนแรกจะตั้งด่าน
ก็เนี่ยตั้งด่าน
คืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่
มันคือตัวอะไรอ่ะ
เทพยากร
อิสเทพยาคอร์น
อ๋อ
ถ้างั้นช่วงเช้านี้กรรมการให้เวลา60วินาทีในการหาว่าใครเป็นหมาป่านะครับเริ่มได้
เป็นหมาป่าหรือเปล่า
ไม่ได้เป็น
เป็นหมาป่าหรือเปล่า
บอ
เป็นหมาป่าหรือเปล่า
ใครเขาจะไม่ตอบอะไรครับ
โป๊เธอ
ไม่แล้วทำไมมาโยงให้ผมผมยังรู้เลยว่าพี่บอสเป็นอะไรเป็นอะไร
ก็นั่นเอง
แล้วเธอรู้ได้ไงเธอไม่ใช่พยากรณ์
ก็ผมฟังเขาพูดเขาบอกว่าใครเป็นอะไรพี่ไม่ได้ฟังเขาเลยเหรอ
แล้วโบ๊ทฟังตัวเองพูดอะโบ๊ทเป็นอะไร
อะไรของมึงใครเป็นบอดี้การ์ดตอนเนี้ยปกป้องตัวเองใช่ไหม
เออ ผมอยากรู้ว่า
ฉันเป็นบอดี้การ์ด
เฮ้ย
ไม่แล้วคือฟังก่อนนะบริการมันปกป้องตัวเองซ้ำไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็คนเดิมซ้ำไม่ได้
เปิดโลแล้ว
ใช่
สองคนนี้
ทำไมถึงเป็นสองคนนี้ทำไมเอาตัวเองรอดอ่ะถ้าอย่างเงี้ยคือถ้าพี่เบสบอกว่าเขาเป็นไอ้นี่จริงแล้วไม่มีคนค้านอ่ะก็แปลว่าเขาเป็นจริงแล้ว
เออก็น่าจะเป็นเธอแหละ
เหลือเวลาอีก 10วิ
ก็เหลือแค่สามคน
ก็เหลือสองคนนี้
สุดท้าย
ไม่สองคนได้ไงพี่
เพราะว่าฉันไม่เป็นค่ะ
เออ อ้าวแล้วใครจะไปรู้ว่าเธอไม่เป็นล่ะ
ผมก็พูดได้ว่าผมไม่เป็นอ่ะ
เออฉันก็ไม่เป็นค่ะ
ไอ้คนเสื้อ
เธอทำอะไรได้บ้างเนี่ยตัวเธออะ
โอเคครับหมดเวลา
รักจัง มีพิรุธสุดๆ
เข้าสู่ผลโหวตครับต้องการที่จะโหวตใครครับในช่วงเช้านี้ พี่เบนเลือกโหวตพี่ออม
อย่ากั้นขำดิ
อ่ะ
เธอชอบโบยคนนู้นคนนี้มีพิรุธสุดๆ
โอเคครับ
สองรอบแล้วฉันบอกว่าฉันแค่ขนเยอะ
โอเคครับทุกคนเลือกโหวตพี่ออมนะอ่ะงั้นพี่ออมหาข้อแก้ต่างมาว่าทำไมตัวเองถึงไม่ได้เป็นหมาป่า
พี่เป็นบอดี้การ์ดใช่ไหมแสดงว่าพี่เบสพูดจริง
ไม่ทำไมพี่คิดว่าพี่เบสพูดจริง
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าไม่มีคนขานไง
ก็คนเขาอาจจะไม่เอาตัวแรงก็ได้แต่จริงๆอะผมก็เชื่อเขาว่าเขาเป็นบริการจริง
โอเคครับยืนยันผลโหวตไหมครับว่าจะเลือกโหวตพี่ออมคนเดิม
อ่ะวนมาชาวบ้านตายแล้วอ่ะมา
ว่าคนเดิม
แป้ง
อ่ะพี่ออมเปิดเผยตัวตนครับ
ไม่มีใครเชื่อเลย
เธอดูมีพิรุธไง
โอเคถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็จะเหลือชาวบ้านสองหมาป่าหนึ่ง
ก็บอกว่าฉันได้กินสองคนเนี้ย
นะ โอเคครับเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนทุกคนหลับตา
อันนี้คือถ้าหมาป่าฆ่าได้คือชนะเลยใช่ปะ
ใช่ โอเคทุกคนหลับตา
คือพี่เบสต้องปกป้องให้ได้ใช่ไหม
อืม
พี่เบส
เยี่ย
น้องหมาก็บอกว่าหนูนะ
พี่เบสเปลี่ยนเกมแน่เลย
โอเคหลับตานะ
ไอ้โบ ไอ้โบ๊ทเนี่ยมันเป็นหมา
โอเค ตอนนี้จะให้หมาป่าเป็นคนเริ่มก่อนหมาป่าลืมตาครับต้องการที่จะสังหารใครในคืนนี้
ไม่ก็อีเบสนี่แหละอีเหี้ย
ฮะ โอเค
เสียงอะไร
โอเครู้ละ
โอเค
เฮ
ใครกระซิบ้
ยไม่น่าเลย
หมาป่าหลับตานะ
อุ้ย ทำไมรู้แล้วอ่ะ
บอดี้การ์ดลืมตา ต้องการที่จะปกป้องใคร
ฉันต้องปกป้องเขา
โอเคครับ บอดี้การ์ดหลับตานะ เช้าแล้วลืมตาได้เช้านี้มีคนตุย
หมาป่าชนะ
เบสเปิดเผยตัวตน
ผมเป็น แมวป่า
เบสเป็นบอดี้การ์ด
หมาป่าชนะ
เพราะฉะนั้นเกมนี้สรุปได้ว่าหมาป่าชนะ
ไอ้โบ๊ทเป็นหมาป่า ว่าแล้วกูจะตื่นมาโบสถ์มึงแต่กูตื่นไม่ไหว
<laughs>